กินนมบ่เนาะกินนมแม่บ่เนาะ ค่ะ จะโกน โอ้น้ำลายเหี่ยโอ้ย แมวพุ่งเป่ามากัดก้นคนเด้อ โอ้เพลงนี้เพลงนี้ แมวเอ้ยแมวแมวโอ้ กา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  ลานยางามบ่ โอ้ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่นะโอ้ ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง
แม่ร้องบ่ม่วนนี่
เอาเพลงไหนจังสิร้องม่วนซั่นเห็นบั้งไฟแสนตั้งท่า3 2 1ไป อย่าผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไป น้ำลมละละลำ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 ที่ป่าดังมามามาตึมตึมโอ้ยดูข่อยมักเพลงนี้ เสียงโง่ต้นผู้ดังต่ำเสียงพ่อละต้นผู้ดังต่ำตาติมแต่ก็ยังเยอะยังยืนยังเยอะยังเยอะ
เฮ้ยเหนื่อย
มาจ้ากินข้าวแซ่บๆกับคนเก่งอีหลาโอ้ยคำใหญ่ๆลูก คุย ป่นปลาหมับ มาเด้อจ้ากินข้าวนำอีหลาหน่อยเด้อ กินจะแซ่บคักคือพอครับพี่น้อง ขอบคุณปลาดุกตัวใหญ่ๆอร่อยๆจากย่าอ้อยออสเตรเลียนะคะ แซ่บหลายพี่น้องกินคำใหญ่ลูกหล่ะมีความสุขกินอะไรก็แซ่บอร่อย ย่าอ้อยซื้อปลาดุกเมาปลาดุกมาตัวใหญ่คักเถอะว่า ปุ่นนะโอ้ยคำเอ้ยแซ่บหลาย อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
กินเลยลูกคำใหญ่ๆ นายกินลาบกะปูเป็นบ่
บ่จ้า
อร่อยนะคะ ลองชิมเบิ่ง กินบ่เป็น
บ่ไหวจ้ะ
<laughs> ทำปลาดุกอย่างเดียว จัดไป โอ้ย คุยกับแม่ใหญ่พุ่นนะ โอ้ย คุยกับป่น แซ่บหลาย หนูชอบกินใช่ไหมลูก ปลาหมึก
ค่ะ
กินได้ ปิ้น ปิ้น ปิ้นข้างนี่ลูก กลับข้างนี่ลูก กลับข้างเลยค่ะ กินเนื้อหลายๆ เออ จั่งละ เออ บู๊ด พุ่นเอ้ย พุ่น โอ้ย ย่าอ้อยดีคัก ย่าอ้อย ย่าพี พี แล้วก็ย่าๆ ทุกคน มีฮอดแคบหมู ค่อยๆ กินลูก <laughs> อ้ำ อร่อย เริ่มอิ่มแน่บ่ กินซ่าแล้วนี่
มีบอกให้กินค่อยๆ ค่ะ
ฮะ
มีบอกให้กิน
โอ้ มีบอกค่อยๆ กิน อ๋อ อ่ะ กินเลยลูก ตามสบายเลย จะได้กินแซ่บๆ โอเค โอ้ย เนาะสู <laughs> ข่อยยอมหลานข่อยมื้อนี้แหละ จะมันเก่งแฮง จะมันทันข่อยคักซะ <laughs> กินเลยลูก กินห้องเรา กินให้มันแซ่บๆ ได้คำใหญ่ โอ้ย สอนคำเขาเด้ คำแพงเอ้ย โอ้ย คุยปนบาดนี่ นี่ แซ่บ ผักหมุนลงไปบัดนี้ เว้ย ผักเนี่ย นี่ ผักให้วิตามิน ข้าวให้คาร์โบไฮเดรต <laughs> ทิชชู่ลูก อิ่มแล้วเหรอคะ
ค่ะ
กินแล้ว โอ้ กินข้าวเกือบหมด
โอ้ย อีหลีจ้ะ
แซ่บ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 